ดีครับผมพบกับผมโปรตุเกสงานสวนมื้อนี้พามาทำของหวานกินเด้อครับ ของหวานกิน อีหยังมื้อนี้มีอีหยังครับเมนูก็มีเผือกนะครับที่ปอกเรียบร้อยแล้วนะครับเผือกนะครับ เผือกนี่ที่ทำให้มันหอมนะครับของหวานสาคูเฮาครับเผือกนะครับเนาะมีสาคูนะครับ นี่ครับสาคูมื้อนี้เป็นสีขาวนะครับเด้อบ่มีสาคูอันผสมใบเตยนะครับ สาคูสำเร็จรูปนะครับเนาะ ก็มีกะทิมีน้ำตาลนะครับ <coughs> แต่ ส่วนผสมยังพันครบนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหามา เพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ข้างน้ำร้อนนะครับเฮาสิต้ม นะครับ ข้างน้ำร้อนเฮาสิต้มอันเผือกก่อนนะครับเนาะสำหรับพ่อบ้านนะครับผู้ใด แม่บ้านบ่อยู่อยากเฮ็ดอัน ของหวานกินนะครับเป็นของหวานสาคูนะครับเนาะเทลงไปเลยครับ <coughs> เทเผือกที่เฮาปอกเปลือกแล้วนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับเนาะบ่ต้องหั่นชิ้นน้อยจนเกินไปนะครับผมเอาแบบโคโลเคเลนะครับ <laughs> เอาแบบโคโลเคเลนะครับเวลาเฮากินมันจะเป็นหนึบๆนะครับเนาะ ก็ ต้มเผือกให้มันสุกซะก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจังตักเผือกออกนะครับ อันนี้ก็ทำกันไปเป็นขั้นตอนนะครับเนาะ ก่อนอื่นใส่เผือกลงไปนะครับเนาะใส่เผือกลงไปเผือกปอกเปลือกแล้วนะครับต้มให้เผือกให้สุกนะครับถ้ามันสุกแล้วมันสิออกสี ปกติแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับ มันสิออกเป็นสีใสๆนะครับถ้ามันสุกแล้วครับเนาะอันนี้ยังบ่ทันใสนะครับ ตอนนี้ก็ต้มไปก่อนนะครับเนาะ พอต้มแล้วน้ำที่ต้มเผือกเราบ่ต้องเอาทิ้มนะครับ ที่ต้มสาคูต่อเลยนะครับเนาะมันจะมีกลิ่นหอมนะครับ เป็นสูตรพิเศษของผมเองนะครับเนาะ อันนี้ก็จัดไปยาวๆครับเดี๋ยวต้มไปซะก่อนนะครับเนาะจังต้มสาคูครับ เอาละครับตอนนี้ก็ ต้มเผือก ได้ที่แล้วครับนี่ เอามาเบิ่งกันนะครับเนาะ เอาต้มเผือกสุกแล้วมันจะเป็นสี นี่ครับ สีใสๆนะครับ อันนี้ถ้าเราต้มเป็นหัวเลยนี่มันสุกยากครับอันนี้เราก็ต้องฝานแบบนี้นะครับเนาะแต่ผมมักตอนใหญ่ครับผู้ใดมักตอนน้อยก็เฮ็ดตอนน้อยไผมัก เป็นแบบลูกเต๋าสามเหลี่ยมหยังก็ว่าไปนะครับเนาะเพิ่มสีสันเพิ่มอรรถรสไปนะครับเนาะ อันนี้ก็ เฮ็ดเป็นตอนโคโลงสีเลยครับฝานออกมาครับบัดนี้ก็สิตักออกนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมสิตักออกใส่ผักไว้นะครับ ครับผมตักออกผักไว้แล้วนะครับเนาะบัดนี้เราสิใส่ สาคูนะครับนี่ ใส่สาคูลงไปนะครับสาคูนี่ก็คือเอากะประมาณเอาพอดีนะครับแต่ว่าผมใส่แบบตัวนี้นะครับทัพพีตวงนะครับเนาะ2ทัพพีครับกินผู้เดียวนะครับเนาะ อันนี้ก็ตวง2ทัพพีก็ได้ประมาณ ครึ่งถ้วยน้อยนึงนะครับ เดี๋ยวก็สิเทใส่นะครับเนาะ เราก็สิใส่สาคูนี่นะครับเนาะใส่ลงไปเลยครับน้ำเดือดๆนะครับปั๊บนะครับ ใส่สาคูลงไปเลยครับใส่แล้วก็กวนครับ ใส่ลงไปในน้ำต้มอัน นั่นแหละครับน้ำต้มเผือกนะครับเนาะ น้ำต้มเผือกเนี่ยผมสิบ่เอาถิ่มเลยเด้อครับ เพราะว่าผมสิให้มันมีกลิ่นหอมน้ำนะครับเนาะกลิ่นหอมน้ำต้มเผือกครับ ใส่เลยก็กวนนะครับเนาะ ตัวนี้ครับเดี๋ยวสิใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับสำเร็จเลยครับเดี๋ยวผมใส่น้ำตาลครับ นี่ครับน้ำตาลของเฮาครับผม ผมเอาใส่ไว้ในขวดนะครับเป็นน้ำตาล บ่ขัดสีนะครับน้ำตาลบ่ขัดสีมันจะเป็นแบบนี้นะครับสีออก น้ำตาลเลยแหละครับ ของแท้นะครับนี่ <laughs> ครับผม อันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับคันว่าหลายกว่านั้นนะครับเนาะบ่ได้ตวงครับแต่นี่ผมกะเอานะครับเนาะว่ากินพอดีหวานนะครับ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายกว่านี้นะครับแต่ว่าผมใส่ส่ำนี้พอครับผมเทลงไปเลยครับกวนให้เข้ากัน นี่บ่ใส่หมดก็ได้ครับนี่จงไว้จักหน่อยครับเนาะบ่ต้องใส่หวานแค่นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็กวนพร้อมกันกับอันสาคูเลยครับ นี่ คันเฮาบ่กวนมันก็สิติดก้นนะครับ ต้องกวนตลอดนะครับ กวนจนว่า อันสาคูเนี่ยครับ แตกตานะครับ แตกตาใสๆนะครับ ตอนนี้สาคู ยังเป็นขาวๆอยู่นะครับมันยังบ่ทันแตกตาใสถ้าแตกตาใสเพิ่นเอิ้นแตกตาเป็นตากบนะครับเป็นสาคูตากบนะครับเนาะ คันมักแบบนั้นก็ ผมก็มักแบบนี้นะครับแบบตากบนะครับแต่ว่าตัวนี้ทันได้เป็นนะครับเนาะ ก็สิกวนไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเวลาเราบ่กวนนี่มันสิจับก้อนนะครับแล้วก็มันสิบ่แซ่บนะครับ แต่พอมันแข็งแล้วมันเหนียวตุยตุยนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็กวนไปเรื่อยๆก่อนครับ ความหวานธรรมดานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็สิใส่ เพิ่มลงไปก็คือตัวนี้นะครับนี่ครับ เกลือครับ เป็นหยังคือต้องใส่เกลือครับเพราะว่าน้ำตาลใส่หลายปานใดก็หวานบ่แซ่บครับเฮาสิใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย หลายปานใด หยิบมือนึงนะครับ หยิบมือนึงนี่ครับ นี่ครับเอาหยิบเดียวนะครับเด้อไม่ไปใส่หลาย นี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ส่ำนี้ก็รู้เรื่องแล้วครับ บัดนี้ อยากให้แซ่บตอนตักออกมานี่ใส่อิหยังครับนี่ กะทิครับใส่กะทินะครับเนาะ กะทิเทลงไปราดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ กวนไปก่อนครับ ให้แตกตากบนะครับเนาะ ก็คือว่า เอาสาคูนะครับ ใส่ลงไปในน้ำเดือดนะครับ แล้วก็กวนนะครับ กวน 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 กวนแล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับ ตามที่เมื่อกี้นะครับ ที่ผมใส่ไปนะครับเนาะ ไผย้านบ่นั่นก็ใส่ไปอีกจักหน่อยนะครับ ย้านมันบ่ออกเค็มๆ มันๆ นะครับ บัดนี้ใส่เผือกเข้าไปอีก บัดนี้หอมเค็มมันนะครับ โอ้ย สูตรนี้แซ่บครับ ผมเฮ็ดกินเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยว่า มื้อสันวันดีครับ <laughs> เลยเป็นโอกาสดีนะครับ สิเฮ็ดสาคูให้พ่อบ้านพ่อเฮือนเฮาได้เฮ็ดกินนะครับ นี่ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ บ่สงวนลิขสิทธิ์ดอกครับ <laughs> เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็เอาแบบง่ายๆ นะครับ เฮ็ดของหวานนะครับเนาะ มีอาหารคาวกินก็มีอาหารหวานกินคือกันครับผม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วเฮาก็มาเฮ็ด ของหวานกินครับ มื้อนี้ บ่เป็นดอกครับเบาหวาน เฮาใส่แต่พอประมาณนะครับ เกลือใส่ตัดเข้าไปจักหยิบมือหนึ่งนะครับ บาดนี้เวลาเฮาสิกิน ใส่อันนั้นเข้าไปเลยครับ ใส่ไอ้ กะทินะครับ นี่ใส่กะทิครับเข้าไป มันก็สิ แซ่บครับผม หวานเค็มมันนะครับ หอมพร้อมนะครับ หอมมันเผือกนะครับผม ตอนนี้ต้มไปเรื่อยๆ กันครับ เอาละครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ก่อนสุดท้ายนะครับผม เคี่ยวจนได้ที่แล้วครับ บาดนี้สาคูเฮาก็สิออกมาเป็นแบบแอ่นๆ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เป็นแบบใสๆ แบบนี้ ขาวๆ ใสๆ แบบนี้เขาเอิ้นสาคูตากบนะครับ แบบนี้เฮาก็พอได้แล้วนะครับเนาะ คันผู้ใดมักใสกว่านี้ก็เอา เคี่ยวไปอีกจักหน่อยครับ คันผู้ใดมักแบบนี้ก็กลางๆ แบบนี้นะครับ บอกว่า จะติดใจนะครับ กินแล้วก็สินึบๆ นะครับเนาะ ครับผม นี่สำหรับผมก็เอาส่ำนี้นะครับ บ่คือว่าบ่ให้มัน ใสเกินไปนะครับ มันสิบ่กรุบกริบนะครับ เวลาเฮาเคี้ยวนะครับ มันสิบ่งึบๆ กรุบๆ งิบๆ นะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ เบิ่งแบบนี้ก็เฮาปลดออกมา ความร้อนในน้ำมันก็สิค่อยสุกไปอีกในโตเลยนะครับ อันนี้เฮาพอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ อันนี้ต้นไอ้สำหรับสาคูนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิปรุงรสนะครับ ด้วยการใส่กะทิเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เผือกเข้าไปพร้อมเสิร์ฟนะครับ